รถ7ที่นั่งในดวงใจคุณแมนครับ ระหว่าง Toyota Fortuner กับ Ford Everest
Ford Everest สิไฮโซคุกกี้ฟอร์จูนแล้วไง มันไม่ได้ไฮโซ ไม่ได้สัญชาติยุโรปอะ
รถ mass นะ
รถ mass มันก็อิ่มตัวแล้ว ผมอยากขับแบบไฮโซบ้าง
ระหว่าง Ford Everest กับ Mitsubishi Pajero Sport
Ford Everest สิรถคนรวย ใครจะกล้าซื้อราคาแม่งก็ตกเยอะ
แล้ว Pajero อ่ะมันคุ้มนะ
ปาเจโร่มันก็คุ้มจริงอ่ะ แต่ว่า Ford Everest แม่งเจ๋งกว่าเท่กว่าภายในภายนอก
Ford Everest กับ Nissan Terra
เทียบไม่ติดเลยเอเวอเรสต์นี่ก็เหนือกว่าหลายขุม เทียร่าก็แบบก็โอเคมันกว้างดี คนหาเยอะ แล้วก็มีไม่กี่คันด้วย ราคาดีด้วย
Ford Everest กับ Isuzu Mu X
อ๋อ ไอ้นี่เหรอ สู้ไม่ได้หรอกเอเวอเรสต์เหนือกว่า MU-X ก็รถตลาดทั่วไปอ่ะ
Ford Everest กับ Toyota Veloz
เวลอสมันครอบครัวไซส์เล็ก
แต่มันก็นั่งได้เยอะนะ คุ้มด้วยราคาถูกกว่าเยอะเลย
น่าจะเทียบไม่ได้เอเวอเรสต์ใหญ่กว่า เวลอสเหมาะกับครอบครัวไซส์เล็ก มีงบจำกัด
Ford Everest กับ Honda BRV
ฮะ BRV โอ้ย ไอ้นั่นกากเลยแหละ คนละรุ่นเลยอะเทียบชั้นไม่ได้ ราคาก็ต่างกันเยอะ เทียบเอเวอเรสต์ไม่ได้เลย
Ford Everest กับ Suzuki XL7
เหมือนมีอยู่คันหนึ่งอะมันรถเล็กสำหรับคนงบประหยัดซูซูกิอะสายประหยัดไม่สน branding อะผมก็มีเนี่ยคันหนึ่ง
Ford Everest กับ Hyundai Stargazer
มันก็เท่อย่างเดียวแต่ราคาแม่งก็ตกปล่อยเอเวอเรสต์มันกว้างกว่าคนละชั้น
ระหว่าง Ford Everest กับ Honda CRV
CRV เหรอสูสีนะ ถ้า CRV ตัวใหม่ตัวท็อปสุดไฮบริด CRV ก็มีโอกาสกินอยู่นะ แต่ผมให้ Ford Everest ว่ะ รถคนรวยอ่ะ ไม่ซีเรียสเรื่องราคาตก สรุป รถในดวงใจผมคือ Ford Everest บึกบึนเท่ รถครอบครัวต้อง Ford Everest แล้วรถ7ที่นั่งของเพื่อนๆ คือคันไหน